ช่วง Movie Guru Focus
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่ คุณผู้ชมครับชายครับเรามาอยู่ด้วยกันต่อนะครับในรายการ Movie Guru ของเราทั้งคู่นะครับและนี่คือช่วง Movie Guru Focus ของเราชายครับวันนี้เขาบอกว่าหนังที่เราจะไปโฟกัสเนี่ยเป็นภาพยนตร์แนวแฟนตาซีโรแมนติกกับเรื่องอยากตายอย่าตายมรณาคาเฟ่หรือในชื่อภาษาอังกฤษที่เก๋มาก Death is all round ครับที่จะพูดถึงเรื่องราวของการเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็จะเล่าเรื่องของร้านคาเฟ่นะครับที่มีพนักงานเนี่ยเป็นวิญญาณนะครับที่ฆ่าตัวตาย
โอ้
แล้วก็ถูกส่งมารับโทษนั่นเองนะครับที่นี่เนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างโลกมนุษย์แล้วก็วิญญาณนั่นเองนะครับเพื่อจุดหมายเดียวกันก็คือการดับทุกข์ครับโดยจะได้มี helper นะครับที่แสดงโดยเซนต์สุภพงษ์เนี่ยนะครับเป็นคนดูแลเพื่อให้วิญญาณเหล่านี้เนี่ยรู้ถึงความผิดที่ได้ทำเอาไว้นะครับก่อนที่พวกเขาจะได้ไปต่อตามวัฏสังขารของตัวเองนั่นเองแต่อยู่มาวันหนึ่งครับเดียครับที่แสดงโดยฝนสนัทฉัตรเนี่ยนะครับลูกค้าประจำของร้านเขาฆ่าตัวตายด้วยเหมือนกันเขาก็เลยเข้ามาเป็นพนักงานของที่นี่เรื่องราววุ่นๆเกี่ยวกับความรักระหว่าง helper แล้วก็เดียนะครับก็เลยเริ่มต้นขึ้นครับ
เขาบอกว่านอกเหนือจากนักแสดงนำชายที่พูดถึงแล้วนะครับยังมี First Slot Machine มารับบทเป็นบอสใหญ่ศูนย์ Dear to Death อีกด้วยนะครับส่วนหน้าที่การกำกับเป็นผลงานของคุณโบ๊ทนะครับเขามีชื่อว่าคุณธนณัฐสุขเจริญนะครับเขาเป็นผู้ช่วยของคุณพจน์อานนท์นั่นเองเขามารับหน้าที่กำกับการแสดงอย่างเต็มตัวเป็นครั้งแรกนะครับตอนนี้เราสองคนพร้อมแล้วนะครับที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Death is All Around นะครับหรือว่าอยากตายอย่าตายมรณาคาเฟ่กันในช่วง Movie Guru Focus ครับ
ทุกคนชอบตั้งคำถาม ว่าตายแล้วไปไหน พวกคุณไม่มีวันรู้ จนกว่าวันนั้นจะมาถึง อาจมีอีกทาง ที่ทำให้พวกคุณ ได้รู้คำตอบนั้น เร็วขึ้น
สุขสันต์วันครบรอบนะคะ
ฉันตายแล้วเหรอ
เธอฆ่าตัวตาย เธอก็ต้องไปรับโทษ ก่อนจะไปผุดไปเกิด
แล้วเธอจำที่นี่ได้ปะ
ฉันว่าฉันไม่เคยมานะ
คนที่ตายแล้วอ่ะจะจำเรื่องราวตอนที่มีชีวิตอยู่ไม่ได้
พนักงานที่นี่เป็นวิญญาณที่ฆ่าตัวตายและถูกส่งมารับโทษก่อนที่พวกเขาจะได้ไปเกิด
อย่าให้วิญญาณเขาหลุดออกจากร่าง ถ้าวิญญาณเขาหลุดออกจากร่างเขาอาจจะตายจริงๆก็ได้
เด็กคนนั้นน่ะจะอยู่ในมิตินี้ได้อีกไม่นาน ท่านรู้ใช่ไหม มีแต่ท่านเท่านั้นล่ะ ที่จะช่วยเด็กคนนั้นไว้ได้
ผมเตือนพี่หลายครั้งแล้วนะ ว่ามันเป็นไปไม่ได้ พี่รู้ใช่ไหม ว่า helper อย่างพวกเราอะรักกับมนุษย์ไม่ได้
เดีย
เป็นมนุษย์แม่งโคตรยากเลยเนอะพี่ ยังอยากให้หนูไปเกิดใหม่อีกเหรอ
เธอต้องมีชีวิต เพื่อรู้คุณค่าของการมีชีวิตคืออะไร
จากภาพยนตร์ไทยนะครับชายตอนนี้เราไปโฟกัสเรื่องราวของแอนิเมะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เราสองคนจะนำเสนอมีชื่อว่า Lonely Castle in the Mirror นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มีต้นกำเนิดจากการเอานวนิยายที่แต่งโดยซูจิมุระมิซึกินะครับ ที่ตีพิมพ์เรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ชนะรางวัลที่เขาเรียกว่า Japan Booksellers Award ในปีถัดมานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็มีการดัดแปลงเป็นการ์ตูนมังงะ แล้วก็ตีพิมพ์ออกมาในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับชาย
ซึ่งในรูปแบบของภาพยนตร์แอนิเมะเนี่ยนะครับก็มีการประกาศสร้างมานะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง
โอ้
กันแล้วนะครับแล้วก็ฉายที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปลายปีที่แล้วมาแล้วนะครับในปีนี้นะครับก็เลยเข้าชิงรางวัลภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมนะครับในงานออสการ์ของญี่ปุ่นนะครับหรือว่า Japan Academy Film Prize ครั้งที่ สี่สิบหก ครับที่จัดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั่นเองครับ
ใช่ครับ ภาพยนตร์อนิเมะเรื่องนี้จะพาทุกคนไปผจญภัยพร้อมๆกันนะครับ กับเหล่าเด็กนักเรียนถึง เจ็ด คน ที่พวกเขานั้นถูกดึงออกจากชีวิตอันโดดเดี่ยว แล้วก็ทะลุผ่านกระจกไปสู่ปราสาทมหัศจรรย์นะครับ ในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ได้พบกับเด็กสาวที่สวมหน้ากากนะครับ ที่บอกว่าเธอคือ Wolf Queen นั่นเอง แล้วจากนั้นเธอก็บอกพวกเขาว่าต้องออกตามหากุญแจนะครับ ที่จะทำให้สามารถปรารถนาสิ่งใดก็จะเป็นจริงขึ้นมาได้ครับ
ท้ายที่สุดแล้วนะครับพวกเขาจะพบกุญแจและสามารถหลุดพ้นจากปราสาทนั้นได้หรือไม่ยังไงเนี่ยนะครับต้องลองไปติดตามชมกันให้ได้เลยนะครับแต่ในช่วงนี้ของเรานะครับกับ Movie Guru Focus เรามีตัวอย่างนะครับของภาพยนตร์เรื่อง Lonely Castle in the Mirror มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันละครับ
ねえ起きて、起きてってば。ようこそ安西心さん、お待ちしてました。
あ、お城。
おめでとう、君たちは選ばれし七人だ。どんな願いでも一つだけ叶えてやろう。
願いが叶うって何？
狼様と呼べ。
なんで俺たちなのかな。
一つだけ叶えたい願いがある。
叶えたい願いがあるならば、この城のどこかにある鍵を探し出してもらわねばならない。
一つだけみんなで約束しないか。たとえ鍵を見つけたとしても、それはさんがつの末まで使わない。
そうね、ここなくなるの嫌だし、お城好きだから。
うん。ただ一つ言い忘れていたことがあった。
え？
鍵を見つけ出し、願いを叶えた時点で、お前たちはここでの記憶を一切失う。
それって。
あなたの幸せの中。
あのさ、ここにいるみんな学校行ってないんだよね。
バカみたい。
俺たちもしかして助け合えるんじゃねえのかな。
よく耐えたよ、心。
心ちゃんは毎日戦ってるでしょ。
この城で心やみんなと出会えたこと、きっと意味があると思うんだ。
どちらを選ぶかはお前たち次第だ。
どうしてどうしてどうして。
大丈夫だから、一人じゃないよ。
心、心、心ちゃん。
みんなみんな、私たちは会えるよ、助け合える。だから生きなきゃダメ。
鏡の孤城。
ในช่วง Movie Guru Focus ของเรานะครับยังมีการ์ตูนอีกหนึ่งเรื่องนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับกับเรื่อง
DigimonAdventure ศูนย์ สอง The Beginning
เขาบอกว่าแฟนๆดิจิมอนเนี่ยเที่ยวนี้จะต้องตื่นเต้นมากชาย เพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาญี่ปุ่นฉายอนิเมะเราจะต้องหลังญี่ปุ่นหลายเดือนเหมือนกัน เขาบอกเที่ยวนี้เมืองไทยจะฉายใกล้มาก เพราะฉะนั้นเป็นความตื่นเต้นแบบแรกเลยสำหรับเราแฟนๆดิจิมอนนะครับ เพราะครั้งนี้ความลับของเราดิจิมอนและก็เด็กที่ถูกเลือกนั้นกำลังจะถูกเปิดเผยครับ
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับเรามีตัวอย่างแรกเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับไปชมกันให้ได้ในโรงภาพยนตร์นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับไปชมตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้กันได้ในช่วง Movie Guru Focus ของเราเลยครับ
ตอนที่ฉันกับวีมอนกำลังทำราเมงกันอยู่ บนฟ้าก็มีดิจิธรรมะอันเบ้อเริ่มโผล่ออกมา แล้วจากนั้นก็ได้เจอกับคนคนหนึ่งที่ไม่มีดิจิมอนอยู่ข้างกายแต่มีดิจิไวส์ แล้วเจ้านั่นก็พูดออกมาว่า มาชมภาพยนตร์ของพวกเราด้วยกันนะทุกคน
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่ ช่วง Movie Guru Spotlight สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing
คุณผู้ชมครับชายครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru แล้วนะครับ และนี่คือช่วง Movie Guru Spotlight ของเรา ซึ่ง Spotlight ของเราทั้งคู่นั้นยังคงส่องอยู่กับความหนาวเยือกและความระทึกขวัญของ The Nun ทู นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ในจักรวาล Conjuring ซึ่งถูกสร้างเป็นภาคต้นๆของจักรวาลนี้และประสบความสำเร็จมากถึง สอง เรื่องเมื่อเทียบกับทุนสร้างที่ไม่มากนักครับ
ใช่ครับ และใครที่ไปดูแม่ชีปีศาจแล้วคิดถึงภาคต่อของ The Conjuring เนี่ยนะครับรออีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ Michael Chaves นะครับผู้กำกับจาก The Nun ทู แล้วก็ The Conjuring The Devil Made Me Do It เนี่ยนะครับเพิ่งจะประกาศนะครับว่าเขากำลัง work งานเขียนบทภาพยนตร์ภาคต่อของ The Conjuring กันอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ได้ชื่ออย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะครับในตอนนี้ว่า The Conjuring Last Rites นั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีข่าวคืบหน้านะครับ แน่นอนครับ แฟนๆ นั้นจะได้รับรู้แน่นอนในช่วง Movie Guru Highlight ของเราที่จะมีการอัปเดตนะครับ แต่ตอนนี้สัปดาห์นี้เราสองคนพร้อมแล้วนะครับ ในการพาคุณผู้ชมไปพบกับสกู๊ปพิเศษนะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง The Nun ทู ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ ช่วง Movie Guru Spotlight
จากตัวละครสมทบที่อยู่ในภาพยนตร์ชุด The Conjuring สู่การกลายเป็นปีศาจตัวตึงที่พร้อมท้าทายทุกความเชื่อ ยึดศรัทธาของคุณให้มั่น เพราะครั้งนี้มันจะกลับมามอบความหลอนขั้นสุดให้กับคุณ วาลักหรือผีแม่ชี ถือได้ว่าเป็นปีศาจที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในจักรวาล The Conjuring แต่เบื้องหลังความสยองของปีศาจตนนี้ หลายคนอาจไม่รู้ว่ามันเกือบไม่ได้ออกมาสร้างความหวาดผวาสู่สายตาคนทั่วโลก เนื่องจากตัวละครนี้ไม่ได้อยู่ในภาพยนตร์ชุด The Conjuring ตั้งแต่ทีแรก แต่เพิ่งมีเข้ามาตอนถ่ายเพิ่ม ทว่ามันกลับสร้างความหลอนเกินขีดจำกัด จนได้รับไฟเขียวให้สร้างภาพยนตร์ฉายเดี่ยวเป็นของตัวเอง จุดเริ่มต้นตำนานความสยองของปีศาจแม่ชีในโลกภาพยนตร์ เริ่มต้นขึ้น เมื่อพ่อมดผู้ชั่วร้ายคนหนึ่ง ได้เปิดประตูนรกเพื่อเรียกปีศาจขึ้นมาจากขุมนรก แต่ถูกศาสนจักรทำลายพิธี และจองจำราชันปีศาจไว้ทำให้ต่อมาแรงระเบิดจากสงคราม ได้เปิดประตูนรกและปลดปล่อยปีศาจในคราบของแม่ชี แต่มันก็ถูกกำราบลงโดยบาทหลวงเบิร์กและซิสเตอร์ไอริน ทิ้งท้าย The Nun ภาคแรกไว้ เพื่อเป็นการส่งไม้ต่อความสยองในภาคต่อไป กับเหตุการณ์ก่อนที่วาลักจะสิ้นฤทธิ์ มันได้เข้าไปแฝงในร่างของเฟรนชี่หนึ่งในผู้ร่วมชะตากรรมสยอง เพื่อรอคอยวันที่จะกลับมาแก้แค้นอีกครั้ง และบัดนี้สิ้นสุดการรอคอย การคืนบัลลังก์ของปีศาจที่น่ากลัวที่สุดในจักรวาล The Conjuring กับเรื่องราวที่ถูกสานต่อจากภาคแรก เมื่อนักบวชในฝรั่งเศสถูกฆาตกรรมอย่างปริศนาในโรงเรียนประจำแห่งหนึ่งซิสเตอร์ไอรีนที่รับบทโดยไทซ่าฟามิก้าก็ได้ถูกส่งมาตรวจสอบเหตุการณ์ทั้งหมด ในภาพยนตร์ภาคนี้จะพาเราไปพบกับความสัมพันธ์ของซิสเตอร์ไอรีนและเฟรนชี่ทั้งสองจะต้องเผชิญหน้ากับผีแม่ชีวาลัก รับบทโดยนักแสดงคนเดิมอย่างบอนนี่แอรอนส์เสริมทัพด้วยนักแสดงสาวดาวรุ่งมากฝีมืออย่างสตอมรีดจากซีรีส์ The Last of Us และหนัง The Invisible Man มารับบทเป็นแม่ชีฝึกหัดที่ต้องร่วมเดินทางไปเผชิญกับชะตากรรมสุดขวัญผวา ผ่านการกำกับของไมเคิลชาเวสจาก The Conjuring The Devil Made Me Do It มาสานต่อความสยองเกินจินตนาการ ภายใต้การควบคุมดูแลของเจ้าพ่อภาพยนตร์สยองขวัญยุคใหม่ ผู้ให้กำเนิดจักรวาล The Conjuring อย่างเจมส์วาน มารับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์เช่นเดียวกับภาคแรก พร้อมหรือยังกับการรับมือเจ้าแห่งปีศาจมันกลับมามอบความหวาดผวาครั้งใหม่ใน The Nun ทู
คุณผู้ชมครับชายครับถ้ายังไม่อิ่มกับเบื้องลึกเบื้องหลังภาพยนตร์ที่เราสองคนนำเสนอมานะครับเราสองคนนั้นยังคงจับตามองเบื้องลึกเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องนี้อยู่ครับ
และเราได้เตรียมเอาความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราแล้วครับ
Joaquin was just so incredible.
I'm not built like other men.
I cast Joaquin because of his passion.
I will keep you guessing and scared.
Scenes with him just felt really authentic. He was unbelievable at capturing the idiosyncratic psychological portrait of this unpredictable personality.
When you're doing a film with Joaquin, he comes alive. He's evolving into Napoleon Bonaparte.
Cut off their retreat!
It was really amazing to watch him touch the really dark places. I could really see him tapping into that kind of psyche.
My destiny is more powerful than my will.
He's one of the best.
I found the crown in the gutter. I picked it up and placed it atop my own head.
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing.
주님 때문에 그 저분.
너 딱 걸렸어. 보세요.
그놈이 거기 있었습니다. 우리 근처에 같이 있었다고요.